ในเขตตรวจราชการที่ 4 ซึ่งวันนี้ได้มาเยี่ยมจังหวัดสุพรรณบุรี
หัวหน้าส่วนราชการและก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ สุพรรณบุรีได้ให้การต้อนรับคณะ ของผมด้วยความพื้นที่สลับกันทุกทั่วประเทศอยู่แล้ววันนี้มาตรวจที่จังหวัด นี่ท่านคนอาจจะคุ้นหน้า
การที่ 4 ด้วยความยินดียิ่ง ซึ่งนำเสนอ VTR ความเป็นสุพรรณบุรี
ขัดข้องอะไรนะครับมีอะไรที่ส่วนกลางจะได้สนับสนุน ช่วยนะครับสนับสนุนแก้ไข
ขออนุญาตกราบเรียนครับผม จาก
นะฮะอย่างอันแรกเนี่ยโครงการเทิดทูนสถาบันเนี่ยเป็นถ้ามี
อำเภอศรีประจันต์นะครับก็เลยเป็นผู้ขออนุญาตเป็นผู้นำจังหวัดสุพรรณบุรีได้ให้ความสำคัญนะครับโดยมอบหมายทีมการ 3 รุ่นนะครับรุ่นละ250 คนโดยมีทั้งกลุ่มเป้าหมายทั้ง
กันและกัน อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการจัดงานประจำปีของศูนย์รวมใจ ของคนทั้งประเทศในเรื่องวิทยากรเตรียมบุคคลเตรียมงานและก็มีการประเมินผลมีการวิ
พอทำครอบครัวคนเสร็จแล้วเราก็ทำเรื่องหมู่บ้านดูแลทุกหมู่บ้าน ทั้งหมดจังหวัดของเรามี 1,008 หมู่บ้านได้มาจากเรื่องของดูเรื่องจิตใจสังคมเรื่องเศรษฐกิจและ มีตัวชี้วัด11 12 11ตัวด้วยกันเมื่อกี้เนี่ย ข้อหนึ่งเรื่องความสะอาดข้อสองเรื่องของสิ่งแวด